สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมารีวิวรถโชว์นะผมตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ตัว 4x2 นะผม 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์นะครับผมอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะผมเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะผมตัวระบบส่งกำลังเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่ 170 แรงม้าหรือ 3,500 รอบต่อนาทีนะผมแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะผมต่อ 1,750 ถึง 2,500 รอบนะผมต่อนาทีนะผมตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าประหยัดนะผม ในส่วนของตัวอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยก็มีมาครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าที่เป็นไฟหน้านะผมเป็นแบบ LED นะผมแล้วก็ เป็นโปรเจคเตอร์รูปตัว C นะครับผมตัวนี้เป็นแบบสไตล์อเมริกันนะครับผมตัวนี้ เห็นไหมครับ พร้อมกับตัวนี้ยังมี ไฟ daytime running light นะผมเป็นไฟวิ่งกลางวันนะผมที่เป็นรูปตัว C นะครับตัวนี้ แบบนี้เลย ออกแบบมาได้สวยงามสะดุดตา แล้วตัวนี้นะครับผมตัวไฟตัดหมอกเองก็ยังเป็นตัว LED ด้วยเช่นกัน แล้วที่สำคัญ ตัวนี้เวลา เราหมุนพวงมาลัยเลี้ยวนะผมไฟ ตัดหมอกก็จะติด ตัวรูปลักษณ์รูปโฉมภายนอกนะผมตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็รอบๆตัวรถเนี่ย ถูกออกแบบดีไซน์มาใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังด้านหน้านะผมที่ออกแบบมาให้ดูใหญ่แล้วก็ช่องระบายอากาศเนี่ย ดูกว้างขึ้น เพื่อให้รับลมนะผมเพื่อเข้าไประบายความร้อน ด้านในของเครื่องยนต์ได้ดีนะผม ในส่วนของตัว เครื่องยนต์ด้านในนะผมก็ตัวนี้จะเป็น พัดลมไฟฟ้านะผมทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยดูเงียบขึ้น แล้วก็ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยจะดูกว้างขึ้นกว่าเดิมนะผมเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะครับผม ทีนี้เราเริ่มมาดูต่อกันทางด้านข้างตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนี่ยดูตั้งแต่ตัวบอดี้ของตัวรถก่อนเลย ที่มันดูใหญ่ขึ้นแล้วก็บึกบึนนะครับผมขึ้นนะครับ ต่อมามาดูที่ด้านข้างตัวรถสำหรับด้านข้างตัวรถเนี่ยสำหรับเจ้าตัว Next Gen นะครับผมตัวนี้จะมีคิ้วล้อ ขนาด 3 นิ้วมาให้นะผมเป็นสีดำด้าน นะครับ ตัวนี้ เป็นแบบนี้มาจากโรงงานเลยสำหรับคนที่ชอบ นะครับ แล้วในส่วนของตัวล้อแม็กยางเนี่ยก็จะเป็นขนาดขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ ขนาดยางก็จะอยู่ที่ 25565 นะครับผม R18 นะครับ ต่อมา ในส่วนของตัว โลโก้นะครับผมตรงแก้มข้างเนี่ยก็ได้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะผม จะมีเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เขียนตัวหนังสือแบบปั๊มนะครับผมตัวนี้ เป็นเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นตัว 4x4 bi-turbo ก็จะเขียนว่า bi-turbo นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะผมตัวนี้ก็ ออกแบบดีไซน์มาใหม่ไฟเลี้ยวนะครับผมเป็น LED ตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลยพร้อมกับตัวไฟส่องสว่าง นะผมใต้พื้นนะครับผมเวลาลูกค้าเปิดประตูใช้งานง่ายสะดวกสบาย ครับ ตัวมือจับเองเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็น ระบบ smart keyless นะครับผมก็ใช้ระบบสัมผัสได้นะครับผมเปิดปิดประตูนะครับ ตัวบันไดข้างเองก็ออกแบบมาใหม่นะผมให้ ดูสวยหรู นะครับผมดีไซน์นะครับให้เข้ากับตัว ชุดของ body นะครับ ตัวด้านบนตัวราวหลังคานะครับผมก็ยังคงให้ความแข็งแรงนะครับผมสามารถบรรทุกงานสามารถบรรทุกใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ รองรับน้ำหนักได้เป็นร้อยๆโลนะครับตัวนี้ ส่วนในด้านกระบะท้ายนะครับผม ตัว roll bar ยังมีให้อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนรูปโฉม เพื่อ ปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ สะดวกสบายใช้งานจริงนะครับผมนี่ เห็นไหมครับตัวนี้จะมีช่องแล้วนะครับผมหลังจากที่ ตัว รุ่นเก่านะผมที่ลูกค้า บอกว่า roll bar ของ Wildtrak นะผมไม่สามารถใช้งานจริงได้ตัวนี้ ทาง Ford เล็งเห็นก็ได้ทำตัวช่องเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ ตัว roll bar เนี่ยสามารถใช้งานจริงได้สามารถผูกของผูกสัมภาระได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญ นะครับผมยังมีเพิ่มเติมขึ้นมาตัวนี้ คือที่เหยียบสำหรับขึ้นกระบะด้านหลังนะผมนี่ เห็นไหมครับตัวนี้ จะเป็นบันไดข้างทั้งสองข้างนะครับผมตัวนี้ทาง Ford มีให้เลย สำหรับตัวไฟท้ายนะผมก็จะเปลี่ยนรูปโฉมมาใหม่เพื่อให้รับกับตัว body ของ Ford นะผมตัวนี้ก็ดูสวยงาม เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาที่ฝากระบะท้ายนะผมสำหรับฝากระบะท้ายเนี่ยหลังจากที่ ในตัว เก่าปี 2021 เนี่ยที่ลูกค้า ชอบเอาไปแต่งติดสปอยเลอร์นะผมตัวนี้ทาง Ford ตอนนี้ได้ทำเป็น แบบสปอยเลอร์ยื่นออกมาแล้วเห็นไหมครับตัวนี้ดูสวยงามเข้ารูปนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ทำนูนขึ้นมาพร้อมกับ ตัวปั๊ม Ranger มาจากโรงงานเลยสวยงามนะครับผม แล้วก็อะคริลิกนะครับผมตัวนี้ สัญลักษณ์ของ Wildtrak เพื่อให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น ที่สำคัญตัวนี้นะครับผม Ford ได้เปลี่ยน ไฟเบรกจากดวงที่ 3 ที่อยู่ที่ roll bar ตอนนี้มาอยู่ที่ตรงฝาท้ายกระบะเพื่อให้รถคันหลัง ได้มองเห็นง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้ จะอยู่ตรงมือจับด้านหลังเลย นี่นะผมจะอยู่ตรงระดับสายตาเลยนะครับ แล้วที่สำคัญตัวของ Wildtrak เนี่ยก็ยังมี ที่ล็อกกระบะท้ายด้วยนะผมใช้กุญแจไขได้นะผมเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ตัวนี้ก็มีโลโก้ด้านหลังนะผมพร้อมกับกล้องถอย นะครับในตัวนะครับตัวนี้ กันชนท้ายรูปโฉมใหม่พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ นะผมกะระยะนะครับ ดูสวยงามเข้ารูปนะครับ ต่อมา ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับผมตัวนี้มีตัว Easy Lift นะครับผมช่วยผ่อนแรงเวลายกขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ดูนะครับเห็นไหมครับมือเดียว ใช้งานง่ายนะครับนี่ พร้อมกับสำหรับตัวฝาท้ายนี่นะฟอร์ดนะผมก็ได้เห็นการใช้งานหรือว่าใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นโดยการ ทำเป็นเหมือนไม้บรรทัดนะครับตัวนี้ เผื่อลูกค้าที่เป็นช่างรับเหมานะครับผม นี่เห็นไหมครับก็จะมีตัวเลขเห็นไหม นี่นะครับลูกค้าก็สามารถ เปิดใช้งานได้นะครับผมตัวนี้ก็ตัวนี้ยังมีช่องนะผมไว้สำหรับ ล็อก นะครับผมนี่
ล็อกงานไม้ค่ะ
ใช่ไว้สำหรับตัว ล็อกงาน ที่เราต้องการจะใช้ต่างๆนะผมเวลาที่เผื่อเรา วัดตรงนี้ใช่ไหมวัดกับตัวฝาท้ายนะครับผมก็สามารถใช้คีมหนีบล็อกได้ ตัวนี้ กระบะ liner นะผมมีมาให้จากโรงงานเลยเป็นแบบเรียบนะครับเห็นไหม ตัวนี้ ง่ายสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวนี้ยังมีช่อง สำหรับวางไม้พาเลทนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ ตรงด้านข้างนะครับ พร้อมกับตัวนี้ยังมีช่องต่อไฟนะผม12โวลต์นะครับผมแล้วก็230โวลต์ตัวนี้มี2ช่อง นี่นะครับเห็นไหม สำหรับสายแคมปิ้งหรือว่า สายก่อสร้างนะครับผมก็เผื่อว่าไปค้างแรม นะครับผมก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผมถือว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับเจ้าตัว Wildtrak นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ในด้านของสมรรถนะนะครับผม ตัวนี้ ตัวสมรรถนะเองนะครับผมก็ ตั้งแต่ช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับผมเป็น โช้คเนี่ยทำออกมาอยู่นอกแชสซีนะครับผมช่วยให้ ระบบยืดหยุ่นนะครับผมและซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ พร้อมกับตัวนี้ยังมี ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะผมพร้อมกับครีบระบายความร้อน นิดหนึ่งนะดูต่อทางด้านตัวห้องเครื่องกันสักนิดนะผมสำหรับเจ้าตัว Next Gen Ranger เนี่ย ห้องเครื่องเนี่ยตัวนี้ ก็ขยายใหญ่ขึ้นตาม body นะผมแล้วก็ทำการจัดวางระบบเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะถอยไปอยู่ด้านหลังนิดนึงเพื่อให้ตัวด้านหน้าเนี่ย มีช่องว่างมากขึ้นและตัวนี้พัดลมก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้า นะครับซึ่งจะทำให้ เสียงเนี่ยมันเงียบลงนะครับผมแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วตัวแบตเตอรี่เองก็ย้ายตำแหน่งออกมา จากที่เดิมนะครับผม นี่แล้วตัวนี้ที่สำคัญนะผมก็มี ช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่สำรองเพิ่มขึ้นมาอีก1ช่องนะครับผม เพื่อให้ สายแคมปิ้งหรือว่าสายที่แบบว่าชอบใช้ ไฟเยอะๆเนาะเผื่อต่อไฟนะครับก็สามารถวางแบตได้อีกหนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับผมสำหรับตัว Next Gen นี้นะครับผมจบลงไปแล้วนะผมสำหรับ การรีวิว อุปกรณ์ภายนอกนะครับผมแล้วก็ ตัว รูปลักษณ์ของเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมสนใจนะผมอยากจะ เข้ามาดูรถหรือว่าอยากจะ ฟังข้อเสนอนะผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็นทางเบอร์ 0984188087 นะครับผม สามารถโทรหรือว่าทักเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะผม คลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาต่อภายในให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะผมก็กดติดตามแล้วก็ กดถูกใจไว้นะผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ